คนธรรมดาอย่างผมน่ะ ไม่ค่อยมีใครสนใจเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวนี้ใครๆก็อยากเป็นคนดังกันทั้งนั้น เพราะคนดังมีชื่อเสียง แถมยังมีคนอยากเข้าหาเยอะอีกต่างหาก นั่นจึงเป็นเหตุผลที่คนจืดชืดอย่างผมไม่มีเพื่อน
เฮ้ย กว่าจะมาได้
ฮะ ก็มานี่ไง
มาแล้วก็ไปดิ
ไปดิ
ก็บอกแล้วว่าคนธรรมดาอย่างผมน่ะ ไม่ค่อยมีใครสนใจ สวัสดีครับ ชื่อของผมคือเตอร์ แต่ความจริงแล้วชื่อเต็มๆของผมคือพอยเตอร์ ฟังดูแปลกใช่ไหมล่ะครับ แต่นอกจากชื่อแล้ว ชีวิตผมก็ไม่ได้มีอะไรแปลกไปกว่านี้แล้วล่ะ การท่องจำเป็นสิ่งที่ถูกปลูกฝังอยู่ในหัวเด็กไทยมาตั้งแต่ผมจำความได้ แต่ท่องไปแล้วจะได้อะไร ถ้าเราไม่ลงมือทำจริงๆ
ต่อพงษ์
แทบจะเป็นกิจวัตรประจำวันของผมไปแล้ว สำหรับการช่วยอาจารย์ถือของ อันที่จริงผมก็ช่วยทุกคนที่ขอให้ช่วยนั่นแหละ เออได้นะ
เฮ้ยเตอร์ ฝากซื้อขนมด้วยดิ เอาเลยนะ
เออ
ดูดิ
ขอทางหน่อย
คนดีเนาะ เมื่อกี้เหมือนกูปะวะ
มึงคิดอะไรวะ
ก็ไม่ต้องหวังคะแนนจิตวิสัยจากครูสมโพธิแน่เลย
เฮ้ยกูว่ามันแค่อาจจะอยากเป็นคนดีป่ะวะ บ้าเปล่าคนที่ไหนจะทำดีกว่าผลตอบแทนอะ
เฮ้ยเชื่อกูเดี๋ยวกูพาเราทำอะไรสนุกสนุก
หนึ่ง action
เฮ้ยเตอร์มีคนจมน้ำเว้ยเตอร์เตอร์เฮ้ยเตอร์เตอร์
เฮ้ยช่วยด้วย
ไอ้ไม่รับไอ้ไม่รับ
เฮ้ยช่วยด้วย
ไอ้ไม่รับ
เฮ้ยอดทนไว้นะเดี๋ยวลงไปหา
เตอร์เฮ้ยเตอร์เตอร์ช่วยหน่อยเตอร์ ไอ้คนจมน้ำ
ดูง่วยไป
ผมกระโดดลงไป ทั้งๆที่ผมว่ายน้ำไม่เป็นด้วยซ้ำ
อยู่ด้วยอยู่ด้วย
แต่ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบนี้
โอ้ยมึงรู้ตัวละ รู้ตัวไวชิบเป่งเลย
ฮะรู้แล้วโอ้โห สนุกเลย เบิร์ดเลิกเล่นได้แล้วไอ้แว่นแม่งรู้ตัวละ
ลูกพอยังเนี่ย ถ้าเพื่อนเป็นที่เขาขึ้นมาจริงๆอะ
เฮ้ยทำไมไว้เตอร์นี่หว่า
ผมเป็นคนน่าเบื่อคนหนึ่ง ผมชอบที่จะทำอะไรซ้ำๆแบบนี้ทุกวัน ถ้าถามว่าผมเบื่อไหม การได้เห็นคนอื่นมีความสุข มันไม่ทำให้ผมเบื่อหรอกครับ
ทำอะไรกันอะ
เฮ้ยลงตรงไหนเฮ้ยรอแถวนี้ ไอ้ กูบอกมึงแล้วใช่ไหมอย่าไปยุ่งมึงก็รู้พวกมันอ่ะนักเลง
แต่มันล้วนลามเด็กโรงเรียนเราเนอะเว้ย
เฮ้ยพอว่ะผู้หญิงก็รอดแล้วเราหนีใจรอดเถอะ
โอ้ยแม่งเอ้ย คะแนนยิ่งไม่เหลืออยู่
ออกมาดีนะ เธอกล้าชกต่อยในโรงเรียนได้ไง ครูรู้นะเป็นม ห้า เดี๋ยวจะหักคะแนนความประพฤติทั้งหมดเลยม ห้าเนี่ย
โดนคราวนี้ก็โดนไล่ออกแน่เลยวะ
รุ่นเดียวกันต้องรับผิดชอบร่วมกัน ออกมาดีนี้นะ เธอเหรอตอบพง
เฮ้ย ทำไมเตอร์นี่หว่า
ใช่ครับ ผมทำเอง
ครูไม่นึกเลยว่าจะเป็นเธอ นะตามครูมา
มนุษย์ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องการเหตุผลมารองรับการกระทำเสมอ บางครั้ง
การที่ครูเรียกเธอมาวันเนี้ย
เราก็ต้องทำสิ่งที่ผิด
มัน
เพื่อให้ตัวเองรอด
ขาด ครั้งนี้นะครับ ถือว่าเป็นครั้งแรก ครูจะ หักคะแนนความประพฤติเธอก่อน
เหมือนที่ผมเลือกที่จะโกหกเพื่อช่วยคนอื่นในครั้งนี้
เธอรับปากได้ไหมว่าจะไม่มีครั้งต่อไป
ได้ครับผม ถึงสิ่งที่ผมทำมันจะดูไม่ดีในสายตาคนอื่น
เตอร์
แต่สุดท้ายสิ่งที่ทำลงไปจะถูกหรือผิดนั้น
มาเราช่วยเก็บ เฮ้ยเก็บอีกเพื่อน
ก็คงไม่มีใครรู้ดีไปกว่าตัวเราอีกแล้วล่ะ
รออะไรล่ะ
ขอโทษนายนะเว้ย ที่พวกเราแกล้งนาย ขอโทษที่ต้องโดนหักคะแนนเพราะพวกเรา
ไม่เป็นไร เราแค่ไม่อยากให้พวกนายโดนไล่ออก
เออเราสงสัยว่ะ นายทำทั้งหมดเพื่ออะไรวะ เราเห็นนายทำไม่เห็นจะได้อะไรเลย
ไม่ใครบอกว่าเราไม่ได้อะไร ถ้านายบอกว่าสิ่งที่เราทำมันเหนื่อยอ่ะ มีคนคนหนึ่ง เหนื่อยยิ่งกว่าเราหลายเท่า แต่ท่านก็ยังทำ ทำเพื่อความสุขของประชาชนของท่านเอง การที่เราคิดจะทำอะไรเพื่อคนอื่นสักอย่าง เราไม่จำเป็นต้องหวังว่าผลจะมาตกที่ตัวเรา เพราะสิ่งที่เราจะได้เห็นแน่ๆ ก็คือความสุขของคนคนนั้นครับ สิ่งที่ในหลวงท่านทำเพื่อพสกนิกรชาวไทยนั้น ทำให้เด็กธรรมดาธรรมดาอย่างผม อยากที่จะทำบางอย่างเพื่อคนอื่น เพื่อส่วนรวม และเพื่อสังคม โดยที่ไม่หวังผลอะไรทั้งนั้น
เอาดิ
ขอบใจนะ หากเราร่วมมือกันทำหลายๆคน สังคมของเราจะสงบสุขแน่นอน